เคนโดนะครับถ้าแปล ตามความหมายจริงๆก็คือเคนคือดาบโดคือวิถีแปลก็คือวิถีแห่งดาบ ย่า เคนโดมีมานานแล้วนะครับผมมีมาตั้งแต่สมัยเอโดะ ก่อนเอโดะอีก ย่า ชาชา ย่า เทคนิคของเคนโดนะครับก็คือการฝึกที่อยู่ในท่าที่ถูกต้อง ความเร็วก็มีส่วน นะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เช่นถ้าคุณมีความเร็วแต่คุณไม่มีความแม่นยำ คุณก็ไม่สามารถฟันคู่ต่อสู้ได้ ย่า ชาชา ย่า ย่า
เคนโด ศาสตร์การต่อสู้ที่มีความหมายว่าวิถีแห่งดาบ มีพื้นฐานจากการใช้ดาบของซามูไร สืบทอดกันมาในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่คริสตศักราช 789 สมัยนารา ว่ากันว่าดาบซามูไร หรือดาบเคนโด ผู้ที่ใช้ ต้องกายและใจให้เป็นหนึ่งเดียว เมื่อจู่โจมคู่ต่อสู้ในพริบตา หรือเรียกว่า อิโชคุ อิโต หรือดาบเดียวในหนึ่งก้าว อันเป็นชัยชนะอันแสนยิ่งใหญ่ จากการใช้กำลังอันน้อยนิด ดังนั้น ผู้ฝึกฝนจะต้องเข้าถึงแก่นแท้ไม่ว่าจะเป็นอายุหรือเพศก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีร่างกายแข็งแกร่งได้ ไม่เพียงการต่อสู้เท่านั้น เคนโดยังแฝงหลักจริยธรรมของนักรบ และความลึกล้ำด้านจิตวิญญาณของศาสนาไว้ด้วย จึงถูกนำมาเป็นวิชาการปกครองแขนงหนึ่งของนักรบชนชั้นปกครอง รวมถึงเหล่าวิญญูชน ให้ความนับถือกันมาช้านาน จนแพร่หลายเป็นวิชาหนึ่งในสถาบันการปกครองทหารทั่วโลก วันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคเคล็ดลับเพื่อเข้าถึงแก่นแท้ศาสตร์ของการต่อสู้ชนิดนี้กับอาจารย์ทิติวัฒน์ อนันต์วุฒิโชติ อดีตนักกีฬาทีมชาติ และยังนับเป็นคนไทยรุ่นแรกๆที่ได้รับการศึกษาวิชาเคนโดอีกด้วย และนี่คือครูเกียง ทิติวัฒน์ อนันต์วุฒิโชติเป็นครูที่ได้ชื่อว่ามีความช่ำชองในดาบเคนโดอันดับต้นๆของประเทศไทย
เคนโดนะครับถ้าแปล ตามความหมายจริงๆก็คือเคนคือดาบโดคือวิถีแปลก็คือวิถีแห่งดาบเคนโดมีมานานแล้วนะครับผมมีมาตั้งแต่สมัยเอโดะ ก่อนเอโดะอีกนะครับเพราะมันคือวิชาดาบเคนโดปัจจุบันนะครับไม่เหมือนกับเคนโดสมัยโบราณ เคนโดสมัยโบราณ ฟันตรงไหน ก็บาดเจ็บ ตายเคนโดปัจจุบันนะครับก็พัฒนามาจากวิชาดาบสมัยโบราณนะครับโดยดัดแปลงมาเหมือนกับเป็นกีฬานะครับแต่ในเป็นกีฬาเนี่ยก็ยังเป็น martial อยู่โดยบีบจากจุดที่เมื่อก่อนเนี่ยฟันทุกส่วนของร่างกาย ก็จะบาดเจ็บแต่ตอนนี้ เหลือแค่4จุดเอง นะครับก็คือ ข้อมือเราเรียกว่าโคเตะ นะครับ2ศีรษะเราเรียกว่าเมง3นะครับสกิ ก็คือคอหอย4โด ท้องเวลาที่เราฟันเนี่ยเราต้องบอกตำแหน่งด้วย เช่นเราฟันศีรษะ ต้องบอกพร้อมกัน ไม่ใช่ว่าเมงแล้วก็ฟัน ดาบนะครับจะต้องเป็นดาบส่วนที่คมที่สุดของดาบตั้งแต่ปลายดาบจนถึง มันจะมีถ้าเป็นดาบจริงมันจะมีอยู่ตรงที่ร่องของมัน นะฮะนั่นคือส่วนที่คมที่สุดของดาบนะครับแล้วก็ น้ำหนักดาบจะต้องเป็นน้ำหนักดาบที่สามารถฟันเกาะคู่ต่อสู้ขาด นะครับภาษาญี่ปุ่นเราเรียกว่า คิเคนไทอิจิ นะฮะ คิคือสปิริต เคนคือ sword ไทคือ body อิจิคือหนึ่ง นะฮะ เมื่อคุณจะฝึกเคนโดคุณต้องมี3สิ่งรวมกันเป็นสิ่งเดียว นอกจากนั้นแล้ว เราจะเรียกว่า ซันชิน ไม่ใช่ว่าเมื่อคุณฟันคู่ต่อสู้แล้วคุณไม่มีซันชิน ซันชินก็คือ จิตต่อเนื่องที่จะต่อสู้ต่อย่า
และนี่คือท่าแรกนะครับของวิชาเคนโดครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาดูแต่ละท่ากันนะครับเป็นท่าสั้นๆ เพราะฉะนั้นมาสังเกตดูนะครับว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือซันชิน คือความมีจิตต่อเนื่องในการที่จะต่อสู้ต่อครับคุณผู้ชม มาดูภาพกว้างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะของเคนโด ว่ากันว่าเป็นลักษณะของการใช้ดาบเดียว เอาชีวิตเข้าแลกนะครับคุณผู้ชม
ย่า
สังเกตนะครับเมื่อคู่ต่อสู้ฟันมาแล้วหลบหลีกขณะเดียวกันโต้ตอบกลับโดยเร็ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเอาดาบนะครับชี้ไปยังหน้านั่นหมายความว่า เป็นการระวังนะครับไม่ให้คู่ต่อสู้สู้ต่อ และการจรดดาบเข้าหากันคือการเคารพกันครับคุณผู้ชม และเมื่อทิ้งดาบลงไปข้างล่าง นั่นก็หมายความว่าคู่ต่อสู้ยอมแพ้ด้วยความเคารพ มาดูภาพกว้างกันอีกครั้งครับ
ยับ ครับ ท่านผู้ชมนะครับสังเกตไว้ว่านี่คือท่าที่หนึ่งของเคนโดคาตะนะครับซึ่งเป็นแม่ไม้ดาบซามูไรสมัยโบราณนะครับเมื่อครู่นี้ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าที่น้องเขาเคลื่อนที่เข้ามาเนี่ยวิธีการสืบเท้าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับ ถอยไปครับ การสืบเท้านะครับ จะนำจากเท้าขวานะครับวิธีการสืบเท้าจะเหมือนกับเสือนะครับที่กำลังคืบคลานเข้ามาขย้ำเหยื่อนะครับโอเคครับ1 2 3ในความนุ่มนะครับยังมีความแข็งแกร่งในการเยื้องย่างนะครับผมเสร็จแล้วต่อไปเมื่อคู่นี้น้องเขาฟันผมนะครับท่านี้ ฝั่งรุกนะครับเรียกว่าอุชิยชิกับฝั่งรับฝั่งรุกจะดูที่ท่าที่ฮิดาริโจดัง จุดประสงค์เราก็คือต้องการที่จะฟันมือเขานะครับ แต่ว่าเขาหลบ แล้วก็ฟันศีรษะผมแทน นะครับผมจะสังเกตว่าทำไม ไม่เหมือนกับในหนังที่บอกว่ามีการตีกันแบบ ต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ จุดประสงค์ของเคนโดนะครับแก่นแท้ของมันก็คือ1ก้าว1ดาบนะครับเมื่อไหร่ที่คุณก้าวมาฟันแล้ว เท่ากับว่าคุณยอมสละชีวิตของคุณแล้วนะครับ เมื่อท่าหนึ่งจบนะครับฝั่ง อุชิชิแพ้แล้วก็ ถอยหลังขึ้นก้าว แต่ว่าฝั่งชิชิก็ยังไม่ยอมนะครับยังกังวลอยู่ว่า คู่ต่อสู้จะสู้กับเขาไหมเขาก็ยังระวังตัวอยู่พอฝั่งนี้ถอยยอมแพ้แล้ว แต่เขาก็ยังระวังตัวอยู่เพื่อว่าเป็นการขู่ว่าอย่าทำอะไรเขานะถ้าทำอะไรเนี่ยเขาจะฟันศีรษะเรานะครับโอเคครับต่อไปก็จะเป็นการจบ ท่านี้เป็นการจบดาบนะครับแต่จบดาบนี้ยังไม่ถือว่าทั้งคู่ยอมแพ้ การยอมแพ้คือทั้งคู่ยอมอยู่ท่าพักดาบแล้ว
เอาละครับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ถือว่ารวดเร็วมากนะครับสำหรับเคนโด เมื่อคู่ต่อสู้ฟันมานะครับ หลังจากที่หลบไปแล้ว ก็ฟันเข้าไปที่ศีรษะอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม การฟันเข้าที่ศีรษะหนึ่งครั้งของดาบเคนโด บอกได้เลยว่าไม่เหลือครับ หลังจากนั้นก็เป็นการจดดาบนะครับเพื่อที่จะบอกว่ายอมแพ้ มาดูเวลาจริงครับคุณผู้ชมครับสำหรับเคนโด เสี้ยววินาทีจริงๆครับในการที่จะฟันกันจริงๆนี่ไม่ถึง1วินาที
เคนโดซามูไรนะครับอย่างที่บอกมาแล้วว่าเคนโดพัฒนามาจากซามูไร นะครับแต่ว่าไม่ใช่ ซามูไรทั้งหมด นะครับเป็นซามูไรที่รวบรวม จุดที่สำคัญของซามูไรนะครับเช่นท่ายืนซามูไรเมื่อก่อนนี่อาจจะยืนยังไงก็ได้ นะครับแต่ปัจจุบันท่ายืนจะต้อง สง่า นะครับอย่างท่าจูดังโนคาไม นะครับท่ายืน ตรงตัวตรง นะครับปลายดาบจะอยู่ที่คอหอยคู่ต่อสู้นะถ้าเป็นสมัยโบราณ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ นะครับแต่ว่าปัจจุบันจะต้อง ดูสตรองแข็งแรงแล้วก็ สุภาพนะครับแล้วก็สวย ครับ ต่อไปนะครับ ถ้าฟัน นะครับ ของเคนโด ก็จะหดลดน้อยลงอย่างสมัยท่าคาไมอย่างสมัยโบราณอาจจะมี7ท่า นะครับแต่ของ เคนโดปัจจุบันเนี่ยอาจจะเหลือแค่5ท่าเองบางท่าที่เอามาใช้ในการแข่งขันหรือว่าประสิทธิภาพมันน้อยเนี่ยก็จะถูกตัดทอนไป เทคนิคของเคนโดนะครับก็คือการฝึกที่อยู่ในท่าที่ถูกต้อง ความเร็วก็มีส่วนนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เช่นถ้าคุณมีความเร็วแต่คุณไม่มีความแม่นยำคุณก็ไม่สามารถฟันคู่ต่อสู้ได้
ช่วงหน้ามาดูเคนโดคาตะหนึ่งในแม่ไม้ของเคนโดจะเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้า